สวัสดีค่ะ ดี แท็ก Buddy ขอแนะนำวิธีการตรวจสอบการใช้งาน Internet บน smartphone ระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด ค่ะ เลื่อนหน้าจอไปทางด้านซ้าย เลือก Data Sense หน้าแรกของ Data Sense จะบอกเกี่ยวกับภาพรวมการใช้งาน Internet โดยแบ่งออกเป็นการใช้งาน Internet ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ กับการใช้งาน Internet ผ่าน Wi-Fi สไลด์ไปทางด้านซ้าย จะพบหน้าจอการใช้งาน ในส่วนนี้ Data Sense จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งาน Data ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ และ Wi-Fi และแยกรายละเอียดว่าแต่ละแอปพลิเคชัน มีการใช้งาน Data ไปจำนวนเท่าไหร่แล้ว การตั้งค่ากำหนดขีดจำกัดของการใช้งาน Internet เช่นในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ต้องการใช้งาน Data ยี่สิบ เมกะไบต์ วิธีการคือ กดตั้งค่า เลือกกำหนดขีดจำกัด เลือกประเภทขีดจำกัดตามที่เราใช้งาน ในที่นี้เลือกรายเดือน เลือกวันที่ หนึ่ง และระบุขีดจำกัดข้อมูลรายเดือนเป็นตามที่เราใช้งาน และเลือกหน่วยของข้อมูล กดเครื่องหมายถูก เพื่อทำการบันทึกการตั้งค่าขีดจำกัดข้อมูล หลังจากนั้นจะมีการแสดงข้อมูลที่เราได้ทำการตั้งค่าอยู่ในหน้าภาพรวม กดตั้งค่า คลิกถูก ที่จำกัดข้อมูลพื้นหลัง เมื่อฉันใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว เมื่อ Data Sense จำกัดชายที่ถูกปักหมุด จะแสดงไอคอนนี้ เพื่อให้มีการเตือนเมื่อใช้งาน Internet เมื่อใกล้ถึงจำนวนข้อมูลที่ตั้งค่าขีดจำกัดไว้ นี่คือตัวอย่างการเตือนกรณีถึงขีดจำกัดการใช้งาน Internet ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่า คุณได้ใช้งาน Data กับแอปพลิเคชันใดเป็นจำนวนเท่าไหร่ และสามารถจัดการการใช้งาน Data ได้อย่างเหมาะสมค่ะ